เกิดเหตุพี่น้องเอ้ย นี่แหละขี่มาอยู่ดีๆต่ำรถบีคือยุ่ย ฮู้อยู่ว่ามันบินต่ำมาเพราะหยังเพราะว่ามันเป็นรถสวนเลนกันจังซี่
อ๋อ
รถขวามือนี่เพิ่นก็มาสิ แล้วมานี่เป็ดอยู่ข้างหลังนี่แหละ หมาเห่าเด้ หมาเห่าอยู่ในบ้าน มันบินข้ามมาไปยาวไป
โดย
บินข้ามมาสิ นี่ ต่ำเขานี่พี่น้องเอ้ยถ้าเฮ็ดชงไปสิเมื่อกี้เนาะนึงเนาะบ่ยาว อืมเนาะเนาะพี่น้องเอ้ยถือว่าเขามาเบิ่งน้ำกันอีกรอบนึงเนาะ ศาลา โรงธรรมเนาะ จากศรัทธาทั้งผู้ใหญ่ใจบุญหลายท่านหลายศรัทธา พูดนี่โลอันนี้เนาะ หายวันหายคืนนี่โลเนี่ย หากา พักผ่อนยังบ่ทันได้ หายเย็นฮ้อนอีกเลย โอ้ยสะเดะอันนี้เนาะ
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
บ่มือท้องหายใจบ่ฮอดท้องเองเลยพี่น้องเอ้ยดีแต่ว่า บ่เป็นนักเพราะปานใด ก่อนสิเข้ามาเพราะว่าบ่เชียงว่าสิมาวัดนี่แหละพี่น้องเนาะเข้ามาวัดเนี่ยพอดีตั้งมุกตั้งใจว่าจะเข้ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน แล้วก็ทางผู้ใหญ่ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพราะว่าบ่เชียงก็บ่ได้เข้ามานานเลย อ่ากับพอดีทั้งมีทางพี่ใจดีเนาะ อ่าทางพี่ลอยพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นฝากปัจจัยเนาะเป็นของขวัญในทางบ่เชียงก็ได้อ่าทางบ่เชียงก็เข้ามาก็พอดีก็จะร่วมทำบุญเนาะเป็นเงินของทางพี่เพิ่นนี่แหละพี่น้องก็ซื้อนมมานำ เกิดเหตุพี่น้องเอ้ย นี่แหละขี่มาอยู่ดีๆต่ำรถบีคือยุ่ย เป็ดกาบ
ตามเป็ด
เป็ดบินมาต่ำไรบ่แม่นว่าเฮาต่ำพี่น้องเอ้ย
เป็ดกระตะแตกเนาะ
เออ
กระดูกมันได้เนาะ
โตบ่ง่ายเลยบ่ยาวเอ้ย
โอ
ใช่ต่ำรถ
้ เรียบร้อย
มันก็เรียบร้อยคาหม่องแล้วแหละ
ไม่ใช่
อยู่ตรงข้ามหม่องโรงงานน้ำเลยอยู่
เป็ดได้อยู่สิ
เป็ดก็อยู่ทางนั่นแหละ
เอาเลย
บ่ได้ก็บ่เอาเลย บ่ได้ได้ข่อยกัน เพราะว่าเฮาบ่ได้ตั้งใจเด้ อ่ากับเฮาบ่ได้ฆ่าสัตว์ฆ่าหยังอยู่แล้วรถ อ๋อ ฮู้อยู่ว่ามันบินต่ำมาเพราะหยังเพราะว่ามันเป็นรถสวนเลนกันจังซี่
อ๋อ
รถขวามือนี่เพิ่นก็มาสิ แล้วมานี่เป็ดอยู่ข้างหลังนี่แหละ หมาเห่าเด้ หมาเห่าอยู่ในบ้าน มันบินข้ามมาไปยาวไป
โดย
บินข้ามมาสิ นี่ ตั้มเขานี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ค่อยเช็ดออกได้ได้นี่เอากระดาษทิชชู่เช็ดออกกินคนเต็มอยู่วะ คนนี่ติดแถวแบนแถวอันนี่ตานี่
เออ
โอ้ รอได้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเลยเป็ดตัวนั้นก็จักเป็นได้แล้วจังเป็นเป็ดไผ่ได้พี่น้องเอ้ย รับคาที่เลย เอาหรือว่า คนเคาะไปเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
<laughs> อ่าใกล้เวลาได้เนาะหาโมงเพิ่นสิ สวดมนต์ได้บัดนี้เนาะ
โดย
ทำวัดเย็นได้พี่น้องเอ้ยล้างท้องได้ อืม ทำบ่บัดนี้เนาะ อ่าว่าสิมอบถวายเงินให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางบ่เชียง ไปเนาะพี่น้องเอ้ยไปแล้วบัดนี้ อัปเดตเบิ่งน้ำกันพู้ปอโธ่
มาวันนี้ขึ้นหลังคาเนาะ
อ่า ขึ้นหลังคงหลังคาเรียบร้อยได้ อืม เป็นยังไงเนาะกระบุงกระเบื้อง กระเบื้องนี่ก็ สี่ร้อยแผ่น พี่น้อง เพิ่นให้ชงแบบนี้นี่เนาะ
โดย
งามเลยแบบนี้กันเนาะถือว่า
แบบนี้ยังคักคือ
อ่า
บางอันคือแบบ บัดว่าลำ
ถ้าเฮ็ดชงแบบนี้เมื่อกี้เนาะนึงเนาะบ่ยะ อืมเนาะเนาะพี่น้องเอ้ยถือว่าเขามาเบิ่งน้ำกันอีกรอบนึงเนาะ ศาลา โรงธรรมเนาะ จากศรัทธาทั้งผู้ใหญ่ใจบุญหลายท่านหลายศรัทธา อ่าบ่ว่าจะอยู่ภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย อยู่นี่แหละเนาะเพิ่นสมทบน้ำกันแต่ว่าเจ้าภาพหลักๆใหญ่ด้วยกับทั้ง อ่าแม่มานิวงศ์เนาะ สุขหลังคาเด็กนี่แหละพี่น้องเอ้ยครับ ศรัทธาหลายๆครอบครัวที่ทางหมู่เชียงเป็นสะพานบุญให้ทั้ง อ่าเพิ่นเนาะ กระเบื้องนี่ก็แม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยสองอย่างเนาะคันสิว่าก็ตัดตัวนี้แม่นเบิดเลย อ่า แต่ว่าเนาะ เดี๋ยวแต่ว่ามีไฟ ไฟก็มีมาในวัดแล้วมันก็เลยง่ายแน่จักหน่อย
โดยได้เชื่อมนี่ยังบ่ได้เนาะ
โดยท่านเสื่อมมันยากไปแห้งแด้เนาะ อ๋อผู้พี่น้องทางงานงาเพิ่น บุกเบิกโคน เลิกแล้วบ่พอบัดนี้ ทำเลยเนาะ เกลือก็จนเนาะ
ดีแฮะ
อ่าขอมาอีกรอบนึงมื้อนี้ยา
บ่เห็นบอกเสียงโดนล่ะ
โดย
คือตัดออกเนาะ
อืม อืม
อันผ้าเจ้าหน่อยอัน
อัน
ขุดโพนนี่
อืม
แม้จะให้ปรับพื้นอยู่นะ
ปรับเนื้อที่ให้มันเปียงไปเลยพวกนี้
แม่นแม่ขาวอัน แม่ขาวอันพ่อขาวขุดพระจันทร์มีแต่สระเนี่ยนี่ขุดบ่ได้ <coughs> นี่เด้
อ๋อ โอ้ เนาะถือว่าฮ้อนแล้วก็เฮ็ดเวียก แตกแตนเนาะพี่น้อง
พอแล้วบ่ พอแล้ว
แต่ว่าความคืบหน้าเนาะมารอบนี้พี่น้องอีกแค่บ่กี่มื้อนี่ก็เรียบร้อยได้นี่
ไกลแล้ว
อ่าความสำเร็จใกล้จ้อจี้เข้ามาได้เนาะ อ่าเนาะสาธุอนุโมทนาบุญนำเนาะทาง สร้างเพิ่นก็เร่งให้เต็มที่พี่น้องเอ้ย ยอดเลย
ถ้ามื้อถ้าว่าฝนบ่ตกนี่ก็อีกสองมื้อเนาะสองมื้อน่าจะแล้ว
อืม อืม อืม
กำลังสิปรับพื้นที่ทางบริเวณนี้ ทำความสะอาด ทำให้มันเป็นตาอยู่เป็นเซาให้มันประมาณว่าถ้าลมพัดมาแล้วมันโล่งหั้นนะ
โดย
ถ้าเฮ็ดแล้วแล้วก็ใส่อันห้าวเรียบร้อยแล้วก็ปูกะโลแล้วมันก็ให้มันโล่งเลย มองไปพาเช้าแลงนั่นนี่
โดย
ทำกิจกรรมแล้วก็ตั้งใจว่าให้ทัน
อ่า
บุญเดือนเก้า
เดือนเก้า
เขาประดับดิน
ห่อข้าวประรับดิน
แม่น
เร่งให้ท่านก่อนห่อข้าวประรับดินนี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ฮะ
ย้านเพราะว่ามื้อนั้นน่ะโยมเพิ่นสิมาหลายนะ
ใกล้ดอกเนาะ
ทั้งโยมทั้งบ้านแน่ๆทั้งในเมืองแน่ก็ย้านมันก็แห่
ต่างคนต่างแข่งเนาะ
แม่นแห่แหนกันเข้ามา
ลายได้
บ้านนี้ย้านบ่มีสถานที่ ของต้อนรับแม่น
รองรับเนาะ
ถ้า
อืม
ลำพังแค่ตูบนั่นนี่บ่มีบ่อนอยู่
โดย
ขนาดวันปกติญาติโยมมันก็ยังมาหลายหั้นนะ ถ้าวันเขาประดับดินเนี่ยอันนี้คือว่ายังน้อยโพดล้นนี่นะ
มันก็ถือว่าเนื้อที่ก็ยังแคบอยู่ได้สำหรับทาง
แม่น
วัดเฮานี่ต้องใหญ่กว่านี้
แม่น
ศาลานี่
แต่ก็คืออั่นศาลาตัวนี้เราเฮ็ดเป็นบ่อนอัน อันพอแก้สถานการณ์ไว้ก่อนตัวที่มันถาวรที่มันใช้ได้โดนนี่ก็ เราเฮ็ดอยู่หม้องศาลาแม่นอยู่เดินพู้น
อีกจุดหนึ่งเนาะยาเนาะ
แม่นแม่น น่าประมาณอยู่ เกือบยี่สิบเมตร
อ่า
อ่า สะอ่ากว้างยี่สิบเมตรยาวเออ กว้างยี่สิบอ่ายาวยี่สิบห้า ถือว่าอันนั้นน่ะประมาณพู้นแหละ
โดย
แต่ว่าเราสิเฮ็ดอันในอนาคตหั้นนะสิ ตกแล้งหรือว่าเราสร้างกุฏิอิหยังได้แล้วก็สิค่อยเฮ็ดตัวนั้นตอนนี้เนี่ยพอแก้สถานการณ์บ่อน บ่อนไหว้พระแหน่กลางคืนให้ตัวน้อยมานอนอยู่นี่
อื ม
เอาเอามุ้งกวบมันน่ะมานอนอยู่นี่หลังจากแล้วแล้วนะ
โดย
แก้
กระเบื้องปูนี่ก็ได้นี่เนาะ
มีแหละ
มีมาแล้วเนาะยาเนาะ
แม่นยังมูลค่าเพิ่นก็ถวายมาแหละ ก็ยังบ่ทันได้อัน
อ๋อ ยังบ่ทันได้สร้างมาเนาะ
นำ แม่นแม่น
โดยโดยอ่าเนาะอันใกล้เวลาที่สวดมนต์แล้วนี่เนาะ
แม่นกำลัง
อ่ามีแต่ว่าอันข้าน้อยสิอันนี้มุนยาสักประมาณนั้นก่อนเนาะเพราะว่าสิได้มีปัจจัยนะมี
โอ้
นมนำมาถวาย
เอาอันพระอาจารย์มาต้นอยู่หั่นบ่
อ่า
ไปมาพี่มานั่งอยู่เทิงก็ได้นี่
โดยอยู่นี่ก็ได้มั้งยาเนาะ
แม่น
เดี๋ยวข้าน้อยไปอันเอานมก่อน เดี๋ยวอ่ะโอเคเนาะพี่น้อยไปเอาอันน้ำนมก่อน
อุตส่าห์ไปเทิงอยู่เลยเนาะ
โอ้ยสาอยู่นี่นี่
จ้ะเนาะ มันมีอยู่ปัจจัยอ่า หนึ่งพัน บาทเนาะ
อันนี้ของไผ
อ่าทาง อ่าพี่ร้อย ทางต่างประเทศ อ่าพบเลยกับหนุ่มนี่แหละนะเด้อ
ใส่ใส่ หมดใส่
เออเนาะ เออเนาะ เป็นทางพี่ร้อย
ทางมาร่วมทำบุญเนาะ
โดยร่วมอ่า สร้างสมทบนี่แหละยาย
ลอยนี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่าผู้หญิงนะ โอ้
มิงโซ่มิงโซ่ อืม ก็เดี๋ยวจะมูลค่านี่ก็สิสิจัดให้ อันใดที่มันขาดเหลืออันใดก็ เดี๋ยวจะ อ่าจัดใส่ ถ้าว่ามัน กระเบื้องหรือว่าเป็นกะโหลเนาะหรือว่าเป็นห้าว อันไหนบ่พอก็สิจัดให้ตามนั้น จะให้ทางไวยาวัจกรเพิ่น ไวยาวัจกรวัดจัดการให้ อืมเป็นจำนวนมูลค่า หนึ่งพัน บาทเนาะ สาธุสาธุ ซ้ำซ้ำนี้แต่เนาะ
ได้
การอนุโมทนาสาธุกับ แม่ออกลอยเนาะ
ได้
ที่อันถวายมูลค่าเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาท แล้วก็ขออนุโมทนาขอบอกขอบใจทางปอกเสียง ปอกยาวที่เป็นสะพานบุญให้ นำมูลค่า หนึ่งพัน บาทแล้วก็ นม ไวตามิลอนุโมทนาสาธุ ขอให้บุญคำบุญสู่ให้อยู่ดีมีแห้ง ก็ตอนนี้ก็ทางวัดเนาะกำลังกำลังดำเนินการ สร้างศาลานี้ก็ถือว่าไปได้ไกลไวพอสมควรอยู่หลังสร้างมันก็สร้างประมาณเร่งที่สุดแล้วนะ เพื่อจะให้มันแล้วที่สุดไวที่สุด แล้วก็ให้มันทันช่วงเดือนเก้า เดือนเก้าเดือนสิบนี่เป็นช่วงที่ญาติโยมเพิ่นจะมาเฮ็ดบุญหลายมาเฮ็ดบุญอุทิศ เรียกว่าเฮ็ดบุญแจกข้าวหาญาติพี่น้องผู้ล่วงลับ กับว่ายามเล็ง ถ้าว่าถ้ามันแล้วไวก็บ่แม่นแต่ บุญเดือนเก้า ทางวัดก็สิฟ้าวบ่อนเฮ็ดเป็นบ่อนไหว้พระสวดมนต์เช้าแลงเนาะ นะครับเป็นที่อยู่น้อยๆพักกลางคืนมันเย็นในกลางคืนอากาศมันดี อากาศอนุโมทนาสาธุกับมีออกลอยนะครับขอบอกขอบใจทาง ปอกเสียงปอกยาวที่เป็นสะพานบุญขอขอบอกขอบใจ ขอเดชะบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวล ที่เกิดจากการรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บุญกุศลที่เกิดจากการไหว้พระสวดมนต์แสดงธรรม และบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ทั้งหมดก็ขอแบ่งบุญแบ่งกุศลนี้ไปถึงเจ้าภาพมีออกลอย แล้วก็ปอกเสียงปอกยาวจงมีแต่ความสุขทางกายสุขทางใจ สุขภาพกายดีสุขภาพใจดี ขอมีอายุ คือมีอายุยืนมั่นยืนหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย วันนะก็ขอให้มี วันนะผิวพรรณหน้าตาผ่องใสสุขะนั้นขอให้มีความสุขทางกายสุขทางใจ พละนั้นก็ขอให้มีพลังกายกำลังใจหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ประกอบกิจการงานใดๆที่เป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรมเสียแล้ว ก็ขอให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาประสบผลสำเร็จมั่งมีสีสุขให้เทวดารักษาคุ้มครองตลอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขญาติพี่น้องฮักหอมหมู่เพื่อน สามัคคีปองดอง เฮ็ดบุญใดๆก็ตามเฮ็ดการงานใดๆก็ขอให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิด
อืม
ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตา จะอัมเบหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุ สาธุสาธุ
อ่าก่อนสิเข้ามาก็ อ่าถึอันเป็ดยาบินตัดหน้ารถ
เป็ดจังได
เป็ดอัน
เป็นบ้าน
เป็นบ้านนี่แหละ
อืม บางทีขับรถเนาะไวๆเนี่ยมันเจอประจำนี่แล้วนี่
แบบว่า มันมีรถสวนเลนแล้วก็มีหมาเห่าแน่มันก็เลยบินมาใส่รถทำหน้ารถก็แตกหน่อยหนึง
เออ
อ่า
มีหยังดอกบางทีครับ ที่อันอุบัติเหตุมันเกิดได้ตลอดเวลา
โดยเป็นอุบัติเหตุ
คือบ่แม่นเฮาเฮ็ดกับคนอื่นเฮ็ด สองอย่างนี่แหละถ้าผู้อื่นบ่ชนเฮาก็ต้องชนเขาเจ้า
มีสองอย่างเนาะ
หรือการที่บ่ชนทั้งสองอย่างนี่ก็เฮ็ดได้ยากนี่
<laughs>
นี่บางทีบางอย่างมันก็เกิดจากความประมาทเนาะ ก็มี คือเกิดอุบัติเหตุนั้นนี่มันเกิดได้ตลอดเวลา อันนี้มันบ่แม่นโทษไผได้ เป็นโทษของวัฏฏะสงสาร สิโทษเขาก็บ่แม่นสิโทษเฮาก็บ่แม่นเป็นโทษของวัฏฏะสงสาร ที่เราจะ อยู่ในโลกแบบนี้สิพบเจออย่างหลายอย่างดอกบ่อย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่ง บางอย่างเราก็บ่เคยรู้มาก่อนนี่ <coughs> โดยบ่ได้เป็นหยังที่
ก็บ่ได้เป็นหยังนะมีแต่ว่ารถนั่นแหละแตกนิดนึง <laughs>
ไม่บ่เป็นหยังดอก
เลยได้อยู่
อืม
เออ อ่าเนาะเอาซะพอดีก็เวลาพี่น้องเพราะว่าทางย่าเพิ่นสิได้ อ่าสวดมนต์ไหว้พระเนาะทางบ่แซงกับทางบ่ยาวก็สิได้ อ่าเดินทางก่อนเนาะมานมัสการทางย่าก่อนแล้วก็สิได้เบิ่งรอบๆก่อนสิเดินทางกลับ
อืม อ่า อืม
เนาะ
อ่า มีความสุขกายสุขใจอยู่ดีมีแรงเด้อปอกเสียงปอกยาวขมอนมาซะ
สาธุ
อนุโมทนาสาธุ อืม สาธุ
อันนี้อันนี้ก็ขอไม้
มื้อนี้เฮ็ดเวียกแหน่ก็เลยแบบโอ้หน้าตายุ่งเหยิงแหน่เพราะตั้งแต่ตั้งแต่เช้า
อืม
เช้าน่ะขุดสองมื้อแล้วนี่ยังบ่แล้ว
เออ
ก็เอาแห่เอาทรายขึ้นไปนี่แหน่
อืม
ซอยสร้างแหน่
โดย
ก็เลย โดนแหน่มื้อนี้นะ
เนาะอ่ะสนเนาะมีแต่ว่าขน้อยนมัสการในยาเด้ออ่ะ
สาธุ เดินทางปลอดภัยปลอดภัยอยู่ดี
เออ อืม ไปมาพี่น้องทางนี้ อ่าเพิ่นสิได้สวดมนต์เนาะมาเบิ่งรอบๆกันเฮาบัดนี้ อ่ากระเบื้องนี่ก็โอ้เนาะผู้
อ่ะป้าบุญ
น่าสิ พอพี่น้องเอ้ยนั่นก็จะ อันที่บ่เสียงเพิ่นบ่พอเกินแน่เนาะว่ากระเบื้องสี่ร้อยแผ่น อันนี้นี่ ฮู้ว่าบ่ยะ
เป็นเฮ็ดหยัง หม้องไหว้พระบ่
ว่าตอนนี้นี่สิเป็นฐาน
ฐานไหว้พระบ่
ฐานวางพระพุทธรูป
เข้าใจอยู่ อันนี้เป็นว่านั่นแทงแท่นบ่อนพระสงฆ์เอื้อนอาสงฆ์หรือบ่อนนั่งพระสงฆ์
เออ มองนั่งพระสงฆ์เนาะ
อันนี้สิเป็นวันไหว้แท่นพระพุทธรูป
อืม
มันอยู่อั่นพระในบ้านเพิ่นก็มาถวาย
อืม
องค์หนึ่ง องค์
อืมนี่แล้วก็ พระเนาะสามเณรก็สินั่งรอบนี้
แม่น
อืม นะเนาะก็ถือว่าได้เห็นความคืบหน้า อย่างชัดและเจนเลยพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ๋ยเนาะอันนี้แหละถ้าศรัทธา อ่าบ่เกิด ความเมตตาก็นี่แหละพี่น้องสองสามอย่างเนาะภาพก็ทรงสิบ่เห็นอิหยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ๋ยเนาะ อ้าว เอาเนาะมันก็ค่ำมืดได้พี่น้องเอ๋ยมีแต่ว่าอัปเดตแนบได้ชมนำกันเนาะนี่แหละภาพบรรยากาศ เดี๋ยวมือหน้ามือในเนาะทางบ่เสียงเข้ามาใหม่เด้อเนาะ อ่าจังได๋ก็สาธุอนุโมทนาบุญกับ ทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อเนาะที่ได้อ่าร่วมสร้างร่วมทำบุญนำกัน เนาะในครั้งนี้อ่าจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนา เหตุธุรกิจการงานการค้าการขายก็ขอให้ราบรื่นโชคมานร่ำรวยเด้อตลอดปีและตลอดไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวมือหน้ามือในพี่น้องเอ้ย รอวันความสำเร็จทางค้าเสร็จสิ้นบ่เสียงสิเข้ามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ ลาไปก่อนกับภาพบรรยากาศอยู่ ป่ามหาวันเนาะพี่น้องหรือว่าสำนักสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โตนัดตัวนี้บ่